นั่นแหละครับอยู่กับผมแม่คุณอุ้ย
อ๋อโอเคโอเคผมยังมีคุณตีอยู่นะได้เลยครับได้เลยครับ
นี่ฮะหลายเครื่องบินครับ
เอ๊ะ
เริ่มจากขวาตัดลงมา กึ่งกึ่งเกือบกึ่งกึ่งล่างนะแต่ไม่ล่างสุดครับ
เริ่มจากขวาแล้วตัดลงมากลางหัวใจนะครับผม
โอ้คุณ
อ๋อ
โจโจ้ฮะ
ลงมาหัวใจเลยเหรอครับ สงสัยเธอสะกดใจฉัน
ไม่รู้ว่ามัน
<chuckles>
ทีเนื้อเพลงก็โผล่ขึ้นมาในหัว โดดไปแล้วครับ
ไปฮะโดดลงไปแล้วฮะตอนนี้ครับอ้าว
เรามาดูไล่ข้าวโอ๊ตกัน
ตกลงไปเป็นโกโก้ครันช์หรือเปล่าครับ
น่าจะสีม่วงนะ
<chuckles>
สำหรับกางเกงในผู้เล่นคนนี้
นี่เราดูถึงข้างในกันเลยเหรอครับ
ต้องต้องดูครับผมเป็นคนใส่ใจ
โอ้โหใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆผบโจโจ้ โอ้โหลมสีม่วงด้วยครับเป็นไงล่ะฮะ ทีมเอ็นซี
นี่ผม
ซี ฮะ Racing My Park นะฮะ Generation
ลาเชลฮะ ลาเชลไมปาครับ
โนคอนเซ็ปต์ครับ
ลาเชลเหรออ๋อลาเชลโทษทีฮะ ลาเชล นี่มองไม่ดีเอง เดี๋ยวผมต้อง
โนคอนเซ็ปต์ใช่ใช่
เป็นใหม่แล้ว
โอ้แล้ว มีการขับรถชนกันเกิดขึ้นฮะ ตรงนี้ฮะ
ทักทายกันครับ
นี่ครับ
มีการมาท้ากันแล้วขับรถชนกันแล้ว
โอ้แล้วนี่ฮะจะลากไปกับพื้นเลยครับ โอ้แล้วต้องหนีเลยฮะสำหรับชามากครับ
<laughs>
โอ้มาช่วยเดวี่เดวี่โจนไว้ได้ฮะสำหรับดับเบิลแบ็คครับ
เกือบโดนลากไปเจ็ดกิโลนะครับผมเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ครับเพื่อนได้มาช่วยนี่ทายครับบอกไปเลย
ไปลากไปไกลขนาดนั้นครับไม่เจ็ดกิโล
<laughs> มันเสื้อมันติด
เสื้อติดเสื้อเสื้อติดล้อ
อ๋อ โอเคเสื้อมันติด
กูก็นึกว่าทัน เสื้อมันติดล้อ
แล้วตรงนี้ฮะ
เอ็กโซอ๋อนี่ เอ็กโซทีมโปรดผมเลยทีมนี้
ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆกับโฟฮันเตอร์ฮะ
โอ้ วันนี้เหลือสามเหรอครับคุณตีเอ็กโซ
สี่ครับ
สี่ครับสี่อ๋อโอเค อีลินอสฮะ เอฟเอ็น
ชื่อยาวๆนะ
ฮะ สวิตฮะ แล้วคนสุดท้ายอ่ะให้คุณตีฮะ
กัสเซลครับ
กัตเซล อ๋อ อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยนะชื่อคนนี้ กัตเซลนะครับ
อ่าจริงๆเขาเป็นจริงๆเขาเป็นเอ่อโค้ชนะกัสเซล
อ๋อครับ วันนี้ลงแทนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่า นี่เลยฮะ เซมเบ้นะฮะ เอสบีเซมเบ้ฮะ
ใช่ครับผม
จีนับฮะ โรคจิตฮะ กาลิออตฮะ แล้วก็ลัชทีฮะ เอาแล้ว ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ดูกี่เกมก็สนุกนะทีมนี้ โอ้ทีมนี้เขาไม่พลาดเลยนะคุณตี๋นะ ลงซ้อมกับเราทุกครั้งเลยนะ
ใช่ครับผม
อ้าว ชัยวัฒน์ อิส อืม ชัยวัฒน์ อะคาเดมี่ฮะ วันนี้มีชัยวัฒน์ เชดโด เอิร์ธซิวา แล้วก็โมดิฟายนะครับ
อ้าวแล้วเฟิร์สเจโดนเกตออกจากเกมไปฮะ
ครับผม
เจอกับใครเนี่ยคุณตี๋เฟิร์สเจ
วงบีบไปนู่นได้ยังไง
อ๋อ
วงบีบไปบนสุดเลยฮะไปหาชัยวัฒน์ครับ
ผม
ไปหาเขามั่งเถอะฮะวงไม่ไปหาชัยวัฒน์หลายวันแล้วฮะ
วง
โอ้น็อกครับผมเอ็กโซโดนน็อกไปสองฮะ
วงนี้เราไปแล้วกัน
เอาแล้วเหลือกัสเซลคนเดียวครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
จาก โฟร์ เอช ที ฮะ
โอ้แล้วกัสเซลอยู่ไหนอยู่ไกลเพื่อนเลยครับกัสเซลไม่เห็นใน map เลยฮะสาม kill ครับของทิติพงษ์ฮะ
โอ้โห เหมือนเขาซุ่มมาเลยนะ
บีคอสครับ
อ๋อ because ทีมนี้นี่ผมเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะฮะ สวัสดีนะฮะ because ครับ
จริงเขาอยู่กับห้องเรานานแล้วครับบีคอส
อ๋อ because นะฮะ Baby Roger ฮัตตีเหรอฮะ ฮัตตีเหรอฮะ หรือผมอ่านผิด
ฮะฮาร์ตี้ฮาร์ตี้ครับ
ฮาร์ตี้ฮะ ฮาร์ตี้กับซูมเหรอ
ใช่ครับฮาร์ตี้
บูม บูม
อ่าใช่ครับบูมครับ
คุณตีฟ
ทีบครับอีกคนหนึ่งชื่อทีบ
คุณทีพ อ๋อ
อ่า
ที่
ภาษาไทยฮะ คุณเทพ Triple Active ผลงานเป็นไงบ้างคุณตีทีมนี้
ก็ยัง
ดี
ถือว่าโชว์ฟอร์มเก่งของทีมตัวเองยังออกมาไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ
อ๋อครับ
ผลงานดีนะฮะก็วันนั้นเห็นร้องเพลงได้เพราะอยู่นะครับผม
อืม ใช่ใช่วงเดียวกันป่ะครับเนี่ย
คนละงานแหละ
<laughs> เอ อี โชว์แชมป์หน่อยครับผมอ่าแฟนเพจฮะแฟนเพจทักบอกนะฮะ เออี โหดจังเลยอะครับ
อ๋อ คุณสุริยะฮะ
เออี โชว์แชมป์หน่อยครับผม คุณสุริยะทักแท็กมีแท็กคุณบอยด้วยนะฮะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในทีม
ใช่ครับน่าจะมาเชียร์แอดเวนเจอร์ฮะ
นี่ครับ Adventure ฮะ ใช่ Adventure ฮะ Adventure ก็รูดี้นะฮะ แซดนะฮะ
ดักโปร
ดัสโปฮะ แล้วก็คิกแมนฮะ
ครับผม ครับผม
อุ๊ย โอ้โห รถ นี่ไงครับ เล่นท่ารถไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ
โอ้บอกว่าพอบอกว่ามีคนดูฮะโชว์ท่าเลยครับ
กลับมาได้ฮะ โชว์เลยครับ โชว์ skill ฮะโชว์ skill
มีคนดูหน่อยไม่ได้ฮะมีคนดูแล้วของมันขึ้นครับผม
ไม่ได้ต้อง เอาใจแฟนเพลงฮะ เอาใจแฟนเพลง เหมือนวันนี้ที่แมนยูก็เซอร์ไพรส์นะฮะ เปิดตัววารานในสนามนะฮะ
อ่า
โอ้โห
เอาใจเอาใจแฟนบอลนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โหสุดยอด เอาใจแฟนบอลจริงฮะเอาละจังหวะนี้ฮะ
อ่า
ดับเบิลแบล็คฮะ เหมือนเห็น เห็นทีมอะไรครับตี
ใช่ครับ พิจิตรแก๊งครับ
พิจิตรแก๊ง
พิจิตรเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งเพลงให้นะครับสำหรับพิจิตรแกงนะ
อ่า
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวรอฟังซิงเกิลใหม่เลยฮะ
หยอกหยอก
<laughs>
ใครอยากฟังเพลงคุณแม่นะไปฟังได้ตอนต้นรายการนะผมเปิดอยู่ครับ
อ้าวจริงไหมเนี่ย
โอเคได้เลยเดี๋ยวผมย้อนกลับไป
เหมือนหลุดไปหนึ่งคนนะสำหรับนี่ครับพิจิตรแก๊งครับ
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเลย พิจิกแก๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
พิจิตรแกงหลุด
คุณดันดันเคนน่ะกับผมสับสนกับชื่อคุณดักโฟเหมือนกันนะบางทีอ่านอ่านแล้วแบบ
โอ้แล้วข้างบนกำลังโนเนียกันเลยฮะ
บาเรียวันนี้นี่คืออยู่บนขวาเลยนะครับ
โอ้โหโนคอนเซ็ปต์ยิงใส่ข้ามเอ็มเพลเลอร์ครับ
ทักทายด้วยปืนลายใหม่ครับ
โนคอนเซปต์ครับ เอ็น ซี ซี
เป็นคารอสครับ
เป็นคาร์ลอส ลาเชล เจเนเรชั่นฮะ แล้วก็คุณ คุณตองอะฮะ
ตองเก้าครับ
อืม ตองเก้า ระวังเจอตองเอ็ดนะครับ พาม
ที่นี่สองใหญ่สุดครับ
อ๋อ สองใหญ่สุดเหรอฮะ โอเค โทษทีฮะ
ครับ
ขอโทษครับเจ้าป๊อกเก้าแดกเรียบฮะ
แล้วนักคอมบอกไว้ครับว่าสองใหญ่สุดครับ
อ๋อ อ๋อ สองใหญ่สุดนะฮะ
มึงไปเล่นที่ไหนมาไม่รู้แต่ที่นี่สองใหญ่สุด
ที่นี่สองใหญ่สุด <laughs> เหมือนได้ยินอะไรหรือเปล่าฮะ กาลิออนฮะ เอาเบิ้ลคันเร่งฮะ โอ้ย เหมือนคันเร่งจะค้างนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เหมือนทุกคนพยายามเข้าวงก่อนนะครับ
ใช่ครับต้องเข้าวงครับโอ้แล้วคุณดูในวง
อื้อหือเจอกันแน่นอนไอ้ยปะทะกันแล้วนะฮะ
เอาแล้วครับผมเป็นทางด้านของ
โอ้ยิงกันสามทีมฮะ
นี่ฮะ
เมจิกฮะ เมจิกอีสปอร์ต
โอ้แล้วทางด้าน สี่สี่แปดสี่ ครับไปเจอ
เจอโนคอนเซ็ปต์ฮะ
สี่สี่แปดสี่ อยู่ไหนครับผมหา สี่สี่แปดสี่ ไม่เจอครับ
เออ
อ๋ออยู่นี่ครับ
อยู่ไหนครับเนี่ยทีเดียวนี่
นี่ครับ โอ้แล้วอาร์
ทักทายทีมเดลต้าฮะ
ทู ดีทูโดนเก็บออกจากเกมไปครับใช่ครับ แล้ว จี ไน ไลท์จะขึ้นมาเก็บด้านของไฟเดย์ฮะกับทางด้าน โอ้ยมันกระตุกหน่อยนึงฮะผมไปปรับแบบว่านี่ไง ภาพแบบระดับสูงสุดเลยอ่ะอยากให้ผู้ชมเห็นภาพสวยๆอ่ะอ่าใช่ฮะมัน
อ๋อ High Definition Quality ล้วนๆ ใช่ไหมฮะ
โอ้แล้วดึงขึ้นมาได้ครับ
โอ้โหน็อก
สำหรับ
ช่วยเพื่อนได้หนึ่งคนนะฮะ
ทีมเดลต้าครับใช่ครับ
เหมือนจะเสียเพื่อนไปหนึ่งนะฮะ เหมือนยอมเสียเพื่อนไปหนึ่งครับ
เอาแล้วทา นามิครับผมนามิกาเซ่โดนเปิดน็อกได้ครับ
สี่สี่แปดสี่กำลังคุ้ม
ใช่ครับผมแล้วนามิโดนเก็บออกจากเกมครับ
น็อกไปอีกหนึ่งครับ
จีไนไลท์ครับ เกตไฮแล้วก็เต้น้อยครับ
อ่า เปิด
แล้วเต้น้อยขึ้นมาโดนสเปรย์ล่วงลงไปฮะทางด้านของตูเลนแลบฮะ
ครับเรียบโอ้โหน็อกครับ เพื่อนมาช่วยอยู่นะฮะตอนนี้
นี่ฮะเราต้องดึงทางด้านเต้น้อยขึ้นมาก่อนนะสี่สี่แปดสี่ครับ
เหมือนจะมีสามคนด้วยนะครับ มองดีๆเหมือนกับเสียเปรียบอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็สามสามนะ
อ่าแล้วนี่ครับวิ
ไปหนึ่งฮะ
นี่วินเนสครับผมโดนเปิดน็อกไปโดยจีไนไลท์ครับ เดี๋ยวไฟเดย์ต้องปาแฟดนะ โอ้แล้วโดนจีไนไลท์น็อกไปอีกหนึ่งฮะแล้วจีไนไลท์โดนทางด้านของตุยเลนนะน็อกไปครับอ้าวแล้วเต้น้อยก็โดนนะเหลือเอาหนึ่งหนึ่งนะเกตไฮกับทางด้านของตุยเลนครับ ตุยเลนกับเกตไฮฮะ
นี่ยังอยู่ครบสิบหกทีมอยู่นะครับเนี่ย
ใช่ครับและนี่ฮะใกล้จะหายไปสักหนึ่งทีมนะตอนนี้ครับ
โอ้โห <laughs>
โอ้แล้วปาโมลตอฟมา
ใครจะเป็นทีมแรกครับ
โอ้แล้วต้องดึงจีไนไลท์ขึ้นมาก่อนนะ
ใครจะเป็นทีมแรกฮะ
แล้ว โดนไฟไปฮะแล้วสี่สี่แปดสี่สิบสี่ สี่สี่แปดสี่จบสิบหกฮะ
โอ้โห
โอ้แต่ว่าทางด้านทีมเดลต้าฮะก็เสียไปสามคนเหมือนกันครับเหลือคนเดียวครับ โอ้แล้วโลกจิตนะเก็บไดมอนด์ออกจากเกมไปครับโอ้แล้ววงอัปเดตมาทางด้านบนสุดนะยังกินน้ำอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้
ครับ
จบทะเลไหมคุณติ๋วเนี่ย
ยากฮะแล้วชัยวัฒน์ฮะไปปิดน็อก ปิดทางด้านของซิกตี้ซิกออกจากเกมไปครับ โมดิฟายครับ เอิร์ธซินวา
ชัยวุฒิ
วัด
อ้าวเออวัด แล้วทำไมไม่ชื่อชัยวุฒิอะครับ
โลครับ วัด
ผมจะได้พูดถูก
เขาเขาชื่อชัยวัฒน์ครับ
เบบี้โรเจอร์ฮะไปเปิดน้องด้านของแฮชแท็กครั
ให้เขาไม่เปลี่ยนนะฮะ
<laughs>
บ นี่ฮะ
เชียร์เซมเบ้ฮะ เชียร์เซมเบ้ฮะแฟนคลับครับทักมาในแฟนเพจนะฮะเชียร์เซมเบ้นะครับ
โอเคฮะแชมเบ้ตอนนี้น่าจะอยู่กับอาราเล่นะฮะ
เอาละฮะ
โอเค ฮะ
โค้ชของพิจิตรแก๊งฮะบอกว่าถ้าพิจิตรแก๊งได้ไก่ฮะอาชีพไก่ละหนึ่งพันครับ
เอาแล
เอ้
โอ้แต่ว่าแต่ว่า
้ว
ย
มีผู้เล่นแค่สามคนเองครับ
พิจิตรแก๊ง
นี่ฮะพิจิตรแก๊งครับ
อาจจะเหมือนสี่สี่แปดสี่ก็ได้นะครับไม่แน่นะ
โอ้แล้วอยู่ขอบวงด้วยฮะ
พิจิตรแก๊งโดนอัดฉีด
นี่ครับ กาแล็กครับ
ครับผม
ลันเทรน นะฮะ กลางวงสามทีมเลยครับตอนนี้ครับโอ้แล้วนี่ยังไม่ได้เข้าวงเลยฮะโคฮันเตอร์ครับ
อายเขานะฮะโฟฮันเตอร์ฮะเรื่อยๆนะ
ครับผม
เลือดลดนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะนี่ดื่มน้ำเป๊ปซี่ไปพลางฮะขับรถไปด้วยฮะ ชิวๆนี่ฮะ
อือหือ
ชิวๆฮะ
กำลังนึกว่า
ขับรถไปดื่มน้ำไปฮะ
ไปแคมปิ้งนะฮะ นึกว่าไปแคมปิ้งนะฮะ
แต่เลื่อนรถเรื่อยๆนะครับแคปปิ้งฮะระวังฮะ
<laughs> อาจจะโดนปิงดูดอยู่ที่ปลายตีนนะครับผม
ใช่ฮะมาดูที่
เลือด
Magic Esport Academy
กระตุกนิดหน่อยนะกระตุกนิดหน่อย
อะไรกระตุกครับไลฟ์ผมกระตุกเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงว่า โดนปิงดูดฮะเลยกระตุกนิดหน่อยครับ
เสียงเสียงผมอะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ผมนี่อยากจะให้คุณตีจับแต่พิจิตรจริงๆเลยฮะ
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้พิจิตรครับถ้าพิจิตรได้แชมป์นี่มาแบ่งผมด้วยนะ
เออผมกำลังจะบอกเลยฮะถ้าได้แชมป์แล้วแบ่งพวกผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะ
เออ ผมเอาผมผมขอสองร้อยพอฮะคุณคุณอมรินทร์นะ
ไอ้ คุณตีร้อยเดียวก็ได้เราร้อยเดียวก็ได้คุณตี
อ่า
ไงฝากบอกพิจิตรด้วยนะฮะว่าผมมาอ่างทอง
เฮ้ย
เอาแล้วครับไกลไกลพิจิตรนะฮะผมอยู่พิษณุโลกนะครับผม
เอาแล้วนี่ครับ
<laughs>
โอ้ฮันเตอร์ปะทะ
แล้วโฟฮันเตอร์
เฮ้ยสัตว์
ใครครับเนี่ย
เมนมาเจอทางด้านไซลับกับเมจิกอีสปอร์ตนะส่งออกจากเกมจบสิบห้าไปเลยครับ
อาดกันยับครับ
ว่าน่าจะพอเลือดเขาน้อยกันด้วยแหละเขาเพิ่งเข้าวงกันมานะ
อืม
ใช่ครับ
เลยโดนยิงไม่กี่นัดนะมันก็ทำให้เขาน็อกกันได้ ไปหลับอีสปอร์ตฮะทีมนี้ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกฮะสวัสดีครับคุณไซลัดครับ
ใส่หลับแล้วฮะรู้เลยครับว่า
อ่าครับ
เล่นอะไร
<laughs>
เล่นยานัทเหรอครับ
ครับผมเล่นไปก่อนนะ
นัดหมอมีแก้ฝีแก้ผิดฮะ
เอาแล้ววงบีบมาหาแอดเวนเจอร์ครับอยู่กลางวงฮะแอดเวนเจอร์นี่ฮะ
<laughs>
หาเสบียงอยู่ฮะ
ตอนนี้
เดี๋ยวผมใกล้จะเงียบแล้วนะครับผม
มาเจอบ๊อบ
คุณต้องพูดกันสองคนแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะเงียบตามนะครับ
เฮ้ยไม่ได้สิครับคุณอุ้ย แหมเงียบตามทำไมครับ โอ้แล้วปิดแรกครับเหลือสองผู้เล่นครับ
เหมือนโดนทักทายอยู่ด้วยนะครับตอนนี้
ใช่ครับ Say hi
ขับรถผ่านไปนี่ต้องทักทายด้วยกระสุนนะครับ เกมนี้ ตอนนี้กำลังขับรถไปแคมปิ้งนะฮะกำลังลงเนินฮะนึกว่าอยู่เขาใหญ่ครับตอนนี้
โอ้แล้วพีจิตแก๊งฮะโดนเก็บออกจากเกมไปหนึ่งคนครับดันเคนครับ
แต่ยังเหลืออยู่สองนะฮะ กำลังเข้าวงมาแล้วนะตอนนี้
เอาแล้วดักโป้ครับไปเปิดน็อกต้นน้ำครับเอาแล้วตรงนี้ฮะแลบบิดแซดกับแอดเวนเจอร์ครับ โอ้แล้วแลบบิดแซดลิเบเรตลิเบเรตจะไหวหรือเปล่าลิเบเรตคนเดียวฮะของแลบบิดแซดครับ โอ้แต่ว่าทางด้านแอดเวนเจอร์ฮะโดนยิงมาจากข้างหลังครับน่าจะโดนมาจากไซรัปโอ้แล้วปาโมลตอฟมาจังหวะนี้ฮะหลบได้อยู่ครับลิเบเรต
โดนล้อมนะฮะตอนนี้
นี่ครับ คุณชวกรนะบอกว่าเชียร์แซมเบ้ครับ แล้วพิทางด้านของแรบบิทแซดนะจบสิบสี่ครับนี่ฮะแซมเบ้อยู่ไหนครับ นี่ครับแซมเบ้ครับ ยังอยู่กันครบสี่ครับแซมเบ้ นี่ฮะแล้วอยู่ใกล้ๆชัยวัฒน์ด้วยฮะ โอ้ผมผมปรับภาพหน่อยได้ไหมผมขอปรับภาพแป๊บนึงฮะ
ได้ครับได้ครับคุณเต๋ฮะ
ผมว่าผมแหลกฮะผมว่าผมแหลกครับ เอาฮะ อาจจะดีขึ้นมาหน่อยอาร์จีนับโดนน็อกครับ ผลแล้ววงอัปเดตมาชัยวัฒน์อยู่ในหัวแล้วคุณอุ้ยดูตรงนี้ฮะ
สามทีมฮะ
หนึ่งสองสามสี่ทีมครับ
สี่ครับ
ห้าฮะมีพิจิตรด้วยครับ โอ้แล้วนี่ครับ ดับเบิลแบ็กอันละโลกจิตฮะเก็บทางด้านของทีมเดลต้าจบอันดับสิบสามครับทีมเดลต้า
Double Back ครับ
โอ้แล้วดับเบิลแบ็กขึ้นมาใช่ครับตอนราชไฟฟ้าครับ
น็อกน็อกครับผม
แล้ว เบบี้นินจา
ทาง Double Back ก็น็อกไปหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะ นี่ครับ
โกกิฮะ
แล้วเจเนเรชั่นมาน็อก
น็อกไปสองครับ Double Back โอ้โห
ใช่ฮะน็อกทางด้านของเบบี้นินจาแล้วเก็บไวคารี่ออกจากเกมไปฮะโดยเบบี้โรเจอร์ครับ
อย่าลืมไปจับพิจิตรนะครับ โค้ชดูอยู่
อ่าโค้ชดูอยู่ครับ นี่ครับ วีคอร์สครับ มาฮะ ตามคำเรียกร้องครับ
เบบี้โรเจอร์
จิตฮะ
อิงซีซิกครับ
เหลือหนึ่งคนนะ
เหลือสองคนนะ
สองคนอ๋อสองคนฮะ
โอ้แล้วยิงใส่ทางด้านบีคอร์สครับโดนฮาร์ตี้ยิงมาครับ
โอ้โหเจ็บครับ
แล้วอีกสองคนไปไหนครับ
หลุดหนึ่งคนนะ แล้วก็ออกจากเกมไปแล้วหนึ่งคนครับ
ไปต่อไม่ได้เลย
โอ้แล้วไซหลักครับกำลังจะเข้าวงครับ
ก่อนจะเล่นมุกซะหน่อย แม่งไม่เข้าล็อก
โอ้ผมไม่ใช่สายมุกไงคุณแม็ก
นี่ นี่เขายิงปืนกันหรือว่าเสียงฝนตกวะเนี่ย
โอ้แล้วอิงสี่ซิงโดนเก็บออกจากเกมไปฮะ
สนฝนนะผมบอกเลย
หมับเขาให้
โอ้แล้วบูมฮะเก็บทาง
โอ้ยน็อกครับ
โอ้
ด้านพิจิตรแก๊งจบสิบสองฮะโอ้แล้ววิชชี่ครับโดนทางด้าน
โห น็อกทันทีฮะ
อ่าดักโปยิงมาแล้วแทนกิโลครับไปเปิดน็อกอิทธิพลครับ ทำไมเมาส์อยู่ดีเมาส์ผมช้าครับ นี่ครับ สี่ คิว ของ Magic Esport Academy ครับและ X Sophia Academy ครับจบอันดับสิบเอ็ดนะ แล้วยิง
ปับเขาให้
ยิงใส่ Generation Generation
ล่วงไหมครับเนี่ย ไม่ล่วงนะฮะ
โอ้เป็นตองเก้ากับเซนคาร์ลอสนะตรงนั้นครับ ไอ้เมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหใครมาปรับ ดี พี ไอ เมาส์ผมวะ
เพิ่มแบ็คฮะ จบอันดับสิบเลยครับ ตอนนี้
ใช่ครับ
เหลืออีกเก้าทีมสามสิบผู้เล่นนะครับ
โอ้แล้วโดนแอดเวนเจอร์ยิงมาแต่แอดเวนเจอร์แซดมาเก็บทางด้านนี่ฮะโนคอนเซ็ปต์ครับผมจบอันดับเก้าครับ เอาละฮะ
โอเคฮะ
แล้วตรงนี้ครับ เอ็ม จี กับทางด้าน เอ็ม จี กับทางด้านแอดเวนเจอร์ต่อเลยฮะ แล้วแทนจิโร่ต้องวิ่งไปหาเพื่อนก่อนครับนี่ฮะจะโดนยิงหรือเปล่า
วิ่งไล่ขอบวงไปนะครับ
โอ้แล้ววงอัปเดตครับ
วิ่งไปเสียวหลังไป
มาหาทีมนี้ฮะ เอ็มเพลเลอร์ครับอยู่กลางวงฮะ
อ่า
โอ้แล้วชัดโดครับไปเก็บกาเลียออกจากเกมแล้วบูมเปิดน็อกเปิดน็อกเอิร์ธซินวาครับ นี่ครับ แล้วชุบเอิร์ธซินวาขึ้นมาหรือยังยังฮะเอิร์ธซินวาครับผมเป็นศพของบูมฮะ เหลือสองคนครับสำหรับชัยวัฒน์ครับ และฮาร์ตี้ครับผม
โอ้โห เปิดน็อกโมดิฟายฮะ เรียบร้อยฮะ คุณทิพย์ โอ้ยิงกัน ตอนนี้อยู่อยู่คนเดียวใช่ไหมชัยวัฒน์อีสปอร์ตครับ
โอ้โหเนสุ เนสุคิวไปสองเหรอ
อีกห้าวิฮะ
แปดทีม
ใช่ครับชัตโต้ฮะ คิวไปสองฮะ
สิบสามผู้เล่นครับ สุดยอด อี อี ไลฟ์เหรอ
เอ็มเพอเรอร์ฮะอ่าตอนนี้มาที่เมจิกฮะอ่าฮะคุณตีเปลี่ยนไปผมก็อ่านตามนี้เลยครับ อันนี้เมจิกฮะ ขับรถฮะกำลังพาหมอกแล้วฮะ
ครับผม
เหมือนจะวิ่งเข้าวงก่อนนะ
ผ่านเอ่อ
โอ้โดนยิงฮะเมจิกฮะ ไปหนึ่งครับ
รีบเข้าบ้านก่อนครับผม
เหมือนได้ยินเสียงฮะ อ๋อเพื่อนฮะ อ่าเอเวนเจอร์ฮะ
ไปอีกหนึ่งทีมนะครับผม เหลืออีกเจ็ดทีม ยี่สิบผู้เล่นนะครับผม
โอ้โหชัยวัฒน์ฮะ คิวจีนับไปแล้วครับ
ใช้วัดชัตดาวน์ฮะ
ตอนนี้โอ้ ทาง เอ ดี ฮะ เหมือนจะเจอกับทางนี่ครับ เก็บน็อกไปเรียบร้อยฮะ
เอเวนเจอร์เก็บเมจิกไว้ครับ
วีโรเจอร์ฮะ แต่ตอนนี้เหมือนเจอกันหมดเลยนะฮะ สามทีมฮะ แต่เก็บไปทีละทีมฮะ อ่า ตอนนี้ทางเมจิกฮะ เรียบร้อยครับ ไซลับจบอันดับเจ็ดครับ
ไปเรียบร้อยแล้วครับผม อีกหกทีม สิบเจ็ดผู้เล่นครับ
ตอนนี้เหมือนทุกคนก็พยายามจะเข้าวงก่อนนะ
ชุด ชุดก็แฟชั่นจริงๆนะ เมื่อกี้เห็นขอบเสื้อ
บอกวีคอสวีคอสเหมือนเจอใครครับ ทางบูมคุณบูมเจอใครฮะ เรียบร้อยฮะ ชัยวัฒน์จบอันดับหกครับ อ๋อโดนเก็บไปเรียบร้อยฮะ จาก อี เอ็ม พี ครับ อ๋อวงบีบไปแล้วฮะ ตอนนี้วงเข้าไปอยู่ตรง เอเวนเจอร์ หรือเปล่า เอเวนเจอร์ กับ อี เอ็ม พี ฮะ วงไปอยู่สองทีมนี้ฮะ อันนี้เหมือนทาง Emperor ฮะ ยังเหลือ โอ้โห ยังครบฮะ สี่คิวครับ ตอนนี้ คุณเนสุสามฮะ คุณเอิร์ธหนึ่งครับ อ่า เหมือนจะเจอแล้วนะ ทาง Emperor ฮะ แต่ยังฮะ เหมือนรอดูอยู่ฮะ
เอาฮะ เงียบไปสักพักหนึ่งฮะว่า ติดธุระนะครับ
เอเวนเจอร์ ตอนนี้เหลือเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าครับ
Adventure นี่ครับ สามสี่คนเหลือครบตี้ครับ
อ๋อ สามอ๋อโอเคฮะ
อ่า นี่ฮะ Adventure ครับ
อืม เหมือนรอเชิงฮะ รอเชิงอีกสิบวิวงจะบีบอีกแล้วฮะ
เมจิกอุลเมจิกโดนทางด้านคีบยิงมาครับ
เมจิอุ๊ยเรียบร้อยครับ
วงกำลังจะบีบในห้าวิครับ
เจ็บเลยฮะ ดอกเดียวเมื่อกี้ของคุณทีพฮะ
โอ้แล้วในวงฮะเป็นทางด้านเอ็มเพลเลอร์กับทางด้านของแอดเวนเจอร์ครับ
ใช่ครับ สองทีมนี้อยู่ในวงสองทีมนะ เอ็มเพลเลอร์เหมือนเขาก็ไม่เปิดใครเหมือนกันนะ เหมือนเขาก็รอดูนะ อุ๊ย เหมือนโดนจากทางเอเวนเจอร์แล้วครับ
นี่ครับแล้วบูมฮะโดนเปิดน็อกโดยเอ่อบูมเปิดน็อกฟาคอนฮะเอาแล้วแซมเบ้ครับผมจบอันดับห้าครับ
โอ้โห
โอ้แล้วนี่ครับโดนยิงไปเนสุครับ
เปิดไหมคุณ
โดนทางด้านลูดี้ครับแล้วมาแล้วแอดเวนเจอร์ครับดักโปครับ ชิดทางด้านของเนสุมา
อันนี้เหลือสี่ทีมครับผม โอ้โห พี่คอสสิบคิวฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เอเวนเจอร์เหลือสี่ฮะ บี ซี เหลือสี่ฮะ เอ็มเพลเลอร์เหลือสองครับ แล้วก็ เอ็ม จี เหลือหนึ่งฮะ เอ็ม จี นี่ เอ็ม จี ไฟแล้วเหรอฮะ สวยมากเลยนะ อาแซดครับ
ได้เปรียบเสียเปรียบ
เก็บ เอ็มเพลเลอร์ ไปเรียบร้อยฮะ คุณเนสุครับ เอ็มเพลเลอร์ ตอนนี้เหลือสองคนนะ อันนี้เหมือนพยายามหาแหล่งหา โอ้โห โดนโดนครับทักทายมาแล้ว
นี่ฮะเชสแมนครับ เอาแล้วทางด้านทรอยฮะโดนน็อกไปครับ
คุณตีฟฮะ
เหลือเชสแมนคนเดียวครับเอ็มเพลเลอร์ ข้างหน้ามีบีคอร์สอยู่ฮะโอ้แล้วเห็น
เห็นครับ
เห็น โอ้แต่นอนทันครับ
โอ้ย
โอ้ดักโปเปิดน็อกเบบี้โรเจอร์
เบบี้โรเจอร์ฮะ ยังได้ฮะ ยังอยู่ตรงที่ดับของนะ ทางพีคอสนะ คุณบูมฮะ
อยู่ที่คิกแมนครับ
เอ็ม จี นี่แอบอยู่ไหนฮะเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะ
นี่ฮะอยู่ข้างๆคิกแมนนี่แหละครับแอนจิโร่ครับแล้วเชสแมนฮะโดนเก็บออกจากเกมไป
โอ้โห
เก็บ
ครับจบอันดับที่สี่ครับ
เก็บไปห้าแล้วครับผม สามทีมครับ
เอเวนเจอร์เก็บไปเก้านะฮะ
กับ แปดผู้เล่น
โอ้โห เรียบร้อยครับ เอเวนเจอร์เก็บไปสิบคิวครับ
เอาเรื่อง
ทางคุณแซดฮะ ถือว่าตรงทำเลของเขาได้ถือว่าได้เปรียบนะครับ เห็นทั้งซ้ายและขวาฮะ
เลือกทำเลได้
ยอมรับว่า
ถูกถูกทางอะ
จริงฮะ จังจุดเขาดีจริงๆฮะ
โอ้แล้วกำลังชุบอยู่ฮะสำหรับบีคอส โอ้แล้วโดนไฟด้วยครับ
ขอเบิดนะครับ
ฮาร์ตี้
โอ้โหเรียบร้อยไหมครับ
แล้วเรียบร้อยฮะ โดนชาปนกิจเลยฮะฮาร์ตี้ครับ
<laughs> เดินวนสามรอบไปด้วยครับผม
เอาครับโอ้แอดเวนเจอร์ได้เปรียบสุดๆฮะเหลือผู้เล่นครบสี่ครับ
เหมือนเห็นแต่ยังทำอะไรไม่ได้นะฮะ ทางคุณทิพย์ฮะ ตอนนี้ทางบีคอส
เอาแล้วบูมฮะเก็บแทนจิโร่
อ่า
โอ้โห
เกมไป
เหลือสองทีมสุดท้ายครับผม ต่างคนต่างเห็นกันแล้วนะครับ ปล่อยสโมกไป
อุ้ยอัพโอเดินมาพิบูมฮะแล้วบูมโดนน็อกไปครับเหลือคนเดียวฮะเป็นทางด้านทีบครับ
เข้าฮะเอเวนเจอร์เข้าครับ
บวกอย่างเดียวฮะ คนคนนี้ ไม่รู้ไดกี้ตีใหญ่มาหรือเปล่าครับผม
แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นทางด้าน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยฮะ
Adventure Esport นะจบอันดับที่หนึ่งไปในเกมนี้ครับด้วยสกอร์ kill ทั้งหมด
อ่า
สิบสาม kill ครับ
โห ดีใจด้วยครับ คุณคือที่หนึ่ง
อ่าอันดับสองครับเป็นทางด้านของ
หนึ่งเดียวในใจคุณ
B c o นะกี่ kill ครับ B c o สิบสอง kill ฮะอันดับสามครับผม Magic Esport Academy ฮะห้า kill ฮะและอันดับที่สามฮะ
ห้าคิวฮะ
Emperor ครับผมห้า kill เช่นกันครับ
ห้าคิวครับ
โอเคฮะ
เอมเบอร์เลอร์
เกมนี้ไวมากนะคุณตี
Emperor อ่าใช่ครับมันยังไม่ถึงเฟสสุดท้ายเลยครับ
อู้เกมนี้ไวจริงๆครับ เกมนี้เล่นกันเร็วมาก
อ๋อเกมนี้ไม่ได้เกมไวฮะเกม